สวัสดีจ้า สาวนางพาแซ่บคือเก่าละพี่น้องจ้า อันวันนี้เสนอเมนู แกง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานเลยจ้า จวดจัดฟาดเลยจ้า อืม แล้วก็มีส้มปลาเนาะ ย่านบ่อิ่ม ข้อยก็เลยซื้อส้มปลามาพร้อม ปลาส้ม ทอด
Oh, sorry. Oh, that is the big one. That's why they make the noise.
ได้อยู่นะ แซ่บอยู่ปะ แซ่บ เนาะ อืม พี่สาวมาให้ แกงไข่มดแดง อืม ได้ตุ๊กตามาอีกสองตัวพี่น้อง
Is everything? Yeah? Yeah, good. Oh my God.
ปลาปลาปลากินข้าว ค่ะ แกงใส่ผักหวาน ยอมกินเด้อ ของดีมีหน่อย ของราคาชั้นสูง อืม กินรสมันพี่น้อง ได้กินรสชาติ
No, no, it's doing. She wait for you the whole time and now she sit here.
มา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้า แซ่บๆเลยกับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะจ๊ะเนาะ อืม